ตัดหญ้านะคะ ขาที่เราขยายไว้ ยังไม่แตกกอนะคะ เพิ่งจะเริ่มเก็บ ต้นไผ่ ต้นไผ่เล็ก ต้นไผ่ปีหนึ่งนะคะ ครบปีพอดี ปลูกฝนที่แล้ว จนถึงฝนนี้นะคะ นี่นะคะ ไผ่ฝนหนึ่งนะคะ ขึ้นหน่อละ อันนี้หญ้าเนเปียนะคะ ที่เราปลูกไว้ ตัดทิ้งเลย คลองน้ำนะคะ ข้างล่างเป็นคลองน้ำต้นคาตะไคร้นะคะเนี่ย ต้นตะไคร้ที่เราสุดตรงรั้วนี้นะคะ หน่อไม้กำลังขึ้นค่ะ ขยายไว้ ต่อไผ่บานสวนนะคะ อันนี้ตัดเสร็จละ นี่ผักกูดนะคะผักกูดก็ตัดออกแล้วนะคะ ป่าผักกูด อันนี้ไม้ไผ่นั้นปลูกที่หลังนะคะ ยังไม่โต ยังไม่แทงหน่อนะคะ ต้นไผ่ อันนี้ไผ่นี้ปลูกก่อนนะคะ ไผ่ฝั่งนี้